กลายเป็นโมเมนต์ที่เรียกรอยยิ้มปนคราบน้ำตาไปเลยสำหรับ ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราดมือเซตทีมชาติไทย กับเพื่อนร่วมทีม ไอ บี เค อันโทสแห่งศึกวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกเกาหลีใต้ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เมื่อล่าสุดหลังเกมที่ ไอ บี เค อันโทสปลดล็อกคว้าชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลเหนือเอ็กเพรสเวย์ไฮพาดไปแบบสุดมัน สามถึงสอง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าถึงสิบสาม ชนิด ที่ต้องปรบมือให้กับความใจสู้ของฝ่ายแรกที่ไม่ยอมแพ้แม้จะตกเป็นรองไปก่อนถึง สอง เซตนั่นเอง Instagram ไอ บี เค เอ แอล ที โอ เอส ก็ไม่พลาดอัปเดตช็อตน่ารักซึ้งๆ หลังการแข่งขัน ที่มีพรพรรณนั่งคลายกล้ามเนื้อกับเพื่อนๆก่อน จะแสดงความเป็นผู้นำ ด้วยการพูดเป็นภาษาไทย และภาษาเกาหลีปลอบชเวจองมินบล็อกกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่กำลังร้องไห้ด้วยความอัดอั้นว่า ไม่เป็นไรๆรวมไปถึงคนอื่นอีกหลายคนที่หลั่งน้ำตากับชัยชนะสุดบีบหัวใจนัดนี้ สำหรับ ไอ บี เค อันโทส มีสถิติชนะ หนึ่ง แพ้ สาม รั้งอันดับ หก ในตารางคะแนน จากทั้งหมด เจ็ด ทีมมีโปรแกรมนัดต่อไปพบกับพิงค์สไปเดอร์ทีมรองจ่าฝูงที่มีคิมยอน คยองตำนานทีมชาติเกาหลีใต้นำทัพในวันที่ สี่ พฤศจิกายน หกสิบหก ตามเวลาประเทศไทย สิบสี่นาฬิกา